นี่นะครับ ยาง Superhunter Pro ตัวใหม่นะ เมื่อกี้ผม test ไปแล้ว ชอบมาก อันนี้เป็นยาง 0.5 นะครับ เอาไว้เล่นเป้านะ ส่งลูกดีมาก ตัวโปรเนี่ย จะเป็นสีทองกับเขียวอ่อนนะ โคตรเจ๋งเลย นี่ขนาดกลับมาจากออกทริปมอเตอร์ไซค์มาลองนี่คือแบบยังไม่ได้หยุดเลยนะ ของมันดีของมันดี อันนี้ผมตัดสูตร 12 18 150 เองนะ มัดละเหลือ 140 กับง่ามตัวใหม่ด้วย โอ้โหแพนด้า โคตรคม จะบอกว่าดีทั้งง่ามทั้งยางอะ่ะ จะพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าอวยของของตัวเอง แต่จริงๆกระป๋องมันก็ง่ายแล้วนะ แต่กลุ่มกระสุนมันค่อนข้างตรงอะยิงง่ายมาก อยากให้ลองถ้าเป็น 0.65 นะ จะพุ่งขนาดไหน เดี๋ยวยิงรัวๆให้ดูเลย 3 ทีติด นัดหนึ่ง ง่ามดียางนุ่ม นุ่มแล้วพุ่งไอ้เหี้ยกระป๋องขาดเลย
เชี่ยกระป๋องขาดเลย
เฮ้ยเจ๋ง จะบอกว่าเจ๋งทั้งง่ามเจ๋งทั้งยาง โดยเฉพาะยางนะ ใครเป็นแฟน Superhunter คุณต้องลองโคตรชอบอะ300 บาทส่งฟรีนะจ๊ะ ยังมีอยู่ ยิงได้ทั้งยางสั้นยางยาว มี 0.5 0.55 0.65 3 ไซส์นะครับ ปกติ 340 รวมส่งใช่ไหม อันนี้จัดไปเลย 300 ส่งฟรี ไป มาลองดู
Uh-oh.